ไป
ไปตักน้ำผึ้งเปล่าล่ะ <laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยวันนี้อยู่กับผม
เฮ้ย
คิว เค กับพี่ขวัญ KNCrazy กันอีกแล้วนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้นะเราก็อยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Rebirth of the Night
เดี๋ยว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 ได้ตายก่อนแคสเกมเสร็จหรอกเถอะเอ้ย
ใช่แล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะเราอยู่กันในนรกกระภูมิบ้านเกิดของพี่ขวัญนั่นเองนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ซะหน่อยบ้านเกิดเขาอยู่บนสวรรค์
ก็เพื่อนเธออยู่เต็มนรกเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครเพื่อนเขา
น่ะเห็นไหมยืนอยู่ตรงปลายทางนู้นก็มีตัวหนึ่งนะเห็นไหม
ไหนใคร
น่ะน่ะปลายทางน่ะ
ซอมบี้พิกแมนอะนะ
เออหน้าเหมือนเธอจะตาย
ไม่ใช่ซะหน่อยมั่วแล้ว
เออ นั่นแหละนะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาบุกปราสาทหลังนั้นกันเห็นไหม โอ้โห
ว้าวมันใหญ่สุดๆใช่แล้วปะเดี๋ยวเราเดินกันเลยดีกว่านะทุกคน
มันใหญ่มากเลยนะ โคตรใหญ่อะแล้วสวยมากด้วย เธอเห็นทางขวาไหมมันคืออะไรอ่ะ
เขาว่ามันดูเหมือนรังผึ้งอะแต่ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ
ใช่ มันเหมือนรังผึ้งแต่มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่กล้าตอบไปดูอะ
มัน มันมีซอมบี้พิกแมนยืนอยู่
ไหนอ๋อข้างบน <laughs> เดินมาเป็นนางแบบจ้ะเดินเป็นนางแบบเลยจ้ะ
มันมันเป็นบล็อกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันต้องต่อเข้าไปใกล้ๆไปดูอ่ะ
แล้วไม่ แล้ว แล้วมันมีหลายจุดด้วยนะ เห็นไหมตรงนู้นก็มี
ใช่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 
คิดว่า ข้างในต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ใช่หรือเปล่าอาจจะแบบไม่มี
มีเชื่อเราไม่งั้นมันจะสร้างมาทำไม
มันก็ไม่แน่นะอุ๊ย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 โอเค
อาจจะเป็นรังของซอมบี้พิกแมนหรือเปล่า
ใช่เปล่าอุ้ยเดี๋ยวเขาจะโดดลงไปก่อนแล้วกันนะชุดเขาแบบว่าสบายๆตกแล้วไม่เจ็บว้ายแต่ว่ามาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นี่แน่
เธอก็ทำให้เราด้วยแล้วกันนะ ชุดเราอะเจ็บ <chuckles>
แม่ครับเดี๋ยวผมต่อทางขึ้นไปรับนะครับคุณครับทำไมคุณนี่แบบเป็นพระราชาหรือไงครับเนี่ย
แน่นอน ใช่เราคือพระราชาอุเคะจะมายึดครองเมืองแห่งนี้
ผมจะต้องแบบว่า ใช่เหรอ
<chuckles> ทำไมเราเห็นแต่ซอมบี้พิกแมนไม่เห็นตัวอื่น เอ๊ะ เหมือนมีอะไรยิงมา
เพราะว่ามันม
ถ้าฉันโดนียิงตัวนี้
แบบ monster เยอะมากเลยนะ
ถ้าฉันโดนยิงตัวนี้บอกเลยว่าไม่เหลือแล้วทำไมเธอตอบแบบเบี้ยวอย่างเงี้ย
อ้าว มันต่อเบี้ยวเหรอฉันไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปบรรจบกันนะครับทุกคน
ถึงแล้ว
โป๊บาโอเคอะลงมานั่นนั่นนะ
เสียงอะไรวะ มันต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลยเธอกล้าตีซอมบี้พิกแมนป่ะ
เออซอมบี้พิกแมนเราอย่าไปตีเขาเลยเราไปตีไว้แบบพวกโหดๆดีกว่าอ๋อใช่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 
เฮ้ยนั่นไงตัวลาวาเห็นไหม ไอ้ที่มันมาตีบ้านเรา
ใช่ใช่ใช่เราจะลงยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ
เธอไง
เธอเหรอเดี๋ยวดิเขาต้องหาอ้าว
เธอลง เธอ
เฮ้ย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  ว้าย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 
ฮ่าสู้ๆเขานะสู้เขานะ <giggles>
ว้ายว้าย เอ้ยมันตีเขาเจ็บมากเลยโอเค
เขาไม่กล้าลงเลยอ่ะทางแบบ
เขาหาทางที่ดีกว่าลาวาก่อนนี่ตรงนี้มีทางลงอ่ะแต่แบบแล้วเธอจะลงไปยังไงอ่ะขุดบล็อกลงไปเลยละกันปะ
น่ากลัวมาก อาจจะ เออตอนนี้ขึ้นไปได้ด้วย
ง่ายกว่า
<chuckles> พูดเหรอไม่ไม่เราว่าเป็นไม้เธอเราว่ามันเป็นไม้จะมีขวานไหมเออ
เดี๋ยวขอขอขอลองขุดดูก่อน อ้าวเป็นไม้เหรอ หุ้ยหุ้ยตรงนี้ได้ปะเนี่ยได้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 ลงได้
เป็นไงคิวเก่งวะโอ้โห ได้จริงเหรอลึกจัดเลย
ลงได้ลงมาลงมาเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อย
เธอได้ไง ฉันเนี่ยไม่ได้ไง
นิดเดียว
ลึกโอ้โหไม่ไม่นิดของฉันน่ะจริง
นิดเดียวโดดลงมาโอ้โห
หมดแล้วจะต้องมีแค่มีตอน
โอเคโอเคได้ได้ได้ว้ายข้างล่างคือบอกเลยว่าแมกมาพี่โอ้โหแล้วมันตีแล้วเป็นลาวาล่ะ
เฮ้ยมีผีด้วย
เอ้ย
เห็นป่ะ
ลาวาท่วมไหนว้าย
มีผี โอ๊ยผี
ว้ายผี
ผีตี
ผีกัดโอเคโอ้
ผีเออเอาอะไรไม่กันไม่กันไม่บิ๊กแมนอ้า
ย อ้ายแล้ว
อ้าอ้า
อ้า ยสวยแล้วอ้ายแล้วตัวนี้มันโอ้ยเธอขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอ้ยโอ้ยทางแคบโอ้ยตีโดนเขาอีกโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บ
เขาตีมันตายแล้วเขาตีผีเกินตายโอ๊ยบิ๊กแมนลุก
โอ้ยเจ็บ เธอตีโดนซอมบี้พิกแมนเหรอสวยแล้ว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 อย่าบอกนะว่าพี่ขวัญจะตายน่ะอ๋ออ๋ออ๋อหยุดก่อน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 
พีแมนแตก เขาจะตายเหมือนกัน
ไปเขาเหลือหนึ่งดวงครึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะมันอันตรายมากเลยทุกคนโอ้ดูเสียงดิดูเสียงกรีดร้องดิ
ไอ้กรีดร้องอ่ะ
โอ้ น่ากลัวเธอซอมบี้พิกแมนข้างหลังเอ้ยอย่าเพิ่งไปตีมันอย่าเพิ่งไปตีอ๋ออ๋อโอเคโอเคถ้ามันไม่ตีก็โอเคเมื่อกี้เขาไปตี
ไม่ตีหรอก
<laughs> ไม่ตีก็แย่แล้ว <laughs> แป๊บนึงนะหัวใจเขาขึ้นช้ามากเลยอะ
นี่เนี่ยเรียบร้อย
ทำไมหัวใจเขาขึ้นช้าแบบนี้เฮ้ย
รูปปั้น
รูปปั้นหมูทองคำขอได้ปะ
ปั้นหมูทองคำ <chuckles> ลองขุดดิ
เอาไปประดับบ้านเอาแท่นไปด้วยอ่า
เอาเส้นไปด้วย แต่ไอ้ไอ้ฝาผนังนี่มันคืออะไรอ่ะ
ไหนแต่มันสวยมากเลยนะมันดูเป็นสิ่งก่อสร้างที่ดูสวยอ่ะใช่
เออมันแตกบ้านได้
เอาไปตกแต่งได้
ฟ็อกซ์ ไซบล็อกเฮ้ยเธอ
เอาไปตกแต่งบ้านแป๊บ
ลาวา
หืมสวยอ่ะอ้าวว้ายจะตีมันทำไมมันมันเกิดลาวาอ้า
อ้าวเหรอ
เออโอ
เขาไม่รู้
ยเขาจะตายเขาจะโดนไฟลวกตายไหมนะ
้
แล้วทำมาตีใกล้เขาเขาจะแตกแล้วหยุดอย่า
ไม่รู้ <laughs>
โธ่ไม่ถามเขาก่อนนะ
มาเร็วไม่มันไม่เกิดซอมบี้มันไม่เกิดของเธอตกอยู่
อ๋อเธอไม่ถามเขาก่อนเลยแล้วอยู่มาตีใส่เขามันตายแล้วมันกลายเป็นลาวา
<chuckles> เขาก็เป็นห่วงกลัวมันกระโดดกัดเธออะ
โอ้ โหเขายอมให้มันกระโดดกัดเขาดีกว่านี่นี่เขาอยากได้อันนี้นี่ที่มันเป็นไฟเฮ้ยเอาได้ด้วยอ่ะเอาไปตกแต่งที่บ้าน
เขามาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้วโอ๊ยเขาขวางทางเขา
ไอ้ ตีโดนเขาอ่ะ
เขาขวางทางอ่ะ
โอ้โหโดนโดนโดนคมดาบโอเคเชือด
ไม่ไม่ใช่คมดาบ pickaxe
เอาเหรอ
ข้างในนี้อุ้ย
ข้างในมีอะไร
Ancient Gold Golem
อุ้ยน่ารักจัง
มัน drop ทองด้วยเคนมัน drop ทองด้วย
ไอ้โกเลมขอบคุณมากเขาว่ามันเขาว่ามันตี skeleton เอ้ยมันตี pig ซอมบี้ป่ะ
ใช่มันตีเมื่อกี้มันอาจจะเป็นผู้พิทักษ์ที่นี่
อ่าใช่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 
แล้วเราจะไปต่อยังไงอ่ะ
อุ้ยกระจกก็สวยอะเธอแต่เราขุดกระจกไม่ได้อะ
ต้อง ดูเหรอ อ๋อประตูเปิดได้เฮ้ยประตูประตูสวยมากเคเอ็นกรงทองคำสวย
เอา โดไปสิครับจังหวะนี้
เอาครับผมเรามาเอาของตกแต่งครับเราจะนับว่ามันเป็นขุมสมบัติทองคำแล้วกันนะ
<laughs> มันจะหลอกเขาเขาตีมันก่อนตีก่อนได้เปรียบอ่อนนี่แน
นี่แน่
่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโกเลมช่วยตีจริงด้วย
ใช่ไหมเขาเป็นผู้พิทักษ์ <chuckles> ฉันฉันชอบจังเลยอ่ะเขาเป็นหน้าหมูอะเธอที่นี่มันต้องเป็นปราสาทของหมูแน่ๆเลย
เต้ หมูทองคำเหรอ
เออดูดูหน้าเขาดิ
เอออาจจะเจอบอสหมูก็ได้นะ
ดูหน้าเขาดิ
อ้าอ้าช่วยด้วยดิช่วยด้วย
ว้าย ตีไม่ได้เดี๋ยวโดนเธอเออตายแล้วหวายผีอีกมีผีอีกนะครับ
โกเลมตีผีไหมโกเลม
ก็เลยไม่ตีเฮ้ยมาเร็วมาเร็วว้ายไอตัวนี้มันโหดอ่ะไอตัว
มัน drop อะไรอ่ะ drop มัน drop สมองมา
ไอตัวไฟอ่ะเธอแถวนี้คมโอ้เธอ
มัน drop สมองด้วย โซบี
เจอตัวเอนชาน
เอาไปสิ
เอาไปดิครับรออะไรคุณคุณต้องขุดครับผมไม่มีที่ขุดเพชรครับ
อ๋อเหรอ
ใช่คุณต้องเป็นคนอุ้ยมีมี Nether wart ด้วยทุกคน
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยไอ้แหละไอ้แหละไอ้แหละ
โดนอะไรเออไอตัวเนี้ยมันเกรียนไอตัวเนี้ยเฮ้ยตรงกลางนี่คืออะไรอ่ะที่บูชาอะไรเนี่ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
นั่นแหละเราว่าจะขุดไปอยู่เท่ดิ
เอาทุกอย่างเรานี่คือเราเก็บหมดทุกอย่างอันนี้เหรอเธอจะเอาอันนี้เหรอ
<laughs> ไป โตสโตนก็ไม่เอาอะไรแป๊บนึงเลยขอเลือกของทิ้งก่อนอ๋อ
เอ้ยเขาทุบแล้วมันมันมันได้เป็นอะไรไม่รู้อะว้ายว้ายมันติดพิษว้ายมันเจ็บว้ายมันเจ็บเจ็บ
มีอะไรให้ทิ้ง เธอมันน่าจะเป็น เป็นต้นไม้ทะเลนะเราว่า
โอ้ยเจ็บเธออย่าไปเดินเหยียบนะ
เก็บได้ด้วย
มันเจ็บนะ
อ๋อได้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 
โอ้โหทุกคนนี่มันคลังไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย
เธอเก็บ เธอมาเก็บ เธอมาเก็บเราเอามาไว้กั้นซอมบี้ได้ใช่เปล่า
ใช่หรอ
เออขุดดินมันไปด้วยนะใช่ใช่เราว่าต้องได้แน่
โอ้โหมัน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 แยกประเภทกันด้วยอ่ะ
ๆแต่ Magic Powder มันทำอะไรได้บ้างไม่รู้
ขึ้นไม่ได้แล้ว วิวิแก๊สร้องน่ากลัวมากขึ้นไม่ได้นะเฮ้ยมีกล่องด้วย
โอเคกำลังขึ้นไป
นี่แหละที่เราตามหาโอเคเรายังไม่เปิดกล่องละกันเราเคมาก่อนมาเร็วมาเร็ว
อือกำลังไปกำลังไปกำลังไปฮ
โอ้โห
ื
เดินชิปมาตลอดเลยนะ
<laughs>
ดูในกล่องนี้มีอะไรเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว อ๋อเฮ้ยออโพเพกเตอร์ล็อตคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันจะตรวจจับแร่ได้ในทางตรงอ่ะคือแบบมันจะ
เฮ้ย
สามารถ search แร่เป็นทางตรงได้
อ๋อจริงเหรอโอเคดีดีได้อยู่ได้อยู่
เอาอะไรเก็บไว้ในนี้ดีเดี๋ยวตอนนี้
เขาเก็บเออเธอเก็บไปแล้วกันนะเขา เขาไม่เขาไม่อยากทิ้งอะไรเลย
เก็บละ ทำอะไรได้ไม่เห็น
เก็บอานม้า
ไม่ detect ยังไงอะ ไม่ detect ยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะมีปุ่มหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเจออีกกล่องนึงได้เสื้อทองแล้วก็อานเธอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอเค
ไม่ได้ว่ะ
อุ้ย เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแร่หรือเปล่าเราต้องไปแบบตามแบบตอนขุดแร่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาว่าใช้ตอนขุดแร่แหละอุ้ยเจอกล่องอีกแล้วกล่องเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่มีต่อทอง
อุ้ยได้ทองอีกแล้ว
โอเคเขาเดินนำไปไหนแล้ววะเนี่ย
แล้วก็เอ็น เอส แล้วก็อะไรอีกไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วก็มีดาบอ่ะเธอ
อือฮะ
งั้นเขาเอาดาบทองดีกว่า
มี มีทางขึ้นกับทางลง
อุ้ยอุ้ยอะไรมันทำไมมันสีแดงๆเงี้ย
อุ้ย เอออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่ตรงโซน Nether Wart ปะ
เป็นเศษฝุ่น
เนี่ย Nether Wart
นี่อันนี้ไม่มีลาวา
ตรงนี้มี Nether Wart แล้วก็มี Wither Skeleton ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดินไปไหนเดี๋ยวจำทางไม่ถูก
ว้าย
เธอเดินไปไหนอะ
ไม่เจอ skeleton อยู่นี่
<laughs>
ช่วยตีหน่อย
เราควรเดินไปทางไหนอะ
เออ เออมาดิมาดิ ไม่ช่วยด้วยนะเคนอ่ะ
เออช่วยแล้วนี่ไง
เจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บ
ได้อะไรอ่ะ
ก็เดินทั้งหวาดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ Nether Wart อืมแล้ว Holding Sapling
อันนี้เป็นทางออกแล้วนี่ทางแตก
Make fill อะไรอ่ะคือของมันต้องเก็บไปทุกอย่างอะทุกคนของมันดูแบบ ดูมี something อ่ะ เอาทิ้งอาหาร
เออ
นี่คืออะไร Wither Ash
เฮ้ยเธอเราเจอ spawn นี้แล้วเบรสจะเอาไหม
ตอนนี้เรายังไม่ต้องการสินะเขาขอหาแค่กล่องกล่องก่อนได้ไหมเฮ้ยเนี่ยเธออยากรู้ใช่ไหม
นี่ spawn เบรสไปเลย แสดงว่าอันนี้คือรังผึ้งเนี่ย
เธออยากรู้ใช่ไหมว่ามันมีอะไร
อะไร เออลองดิ
เข้าสิครับ
เข้าได้เหรอตอนเนี้ย
เฮ้ย
ผึ้งชัดๆน้ำผึ้งน่ะข้างหน้า
เออใช่น้ำผึ้ง
อ้าผึ้งจริงมันเป็นผึ้งอีกแบบนึงมันเป็นอ๋อไม่ใช่ผึ้งมันเป็นมันเป็นตัวต่อมันเป็นตัวต่อ
เฮ้ย อ้าวอ้าว เอาเหรอแล้วทำไมมันไม่ เห็นมากัดเขาเลย
Nether Wolf อ่ะคือต่อนรก Nether Wolf
เธอเขาอยากกินน้ำผึ้งอ่ะ <laughs> มันไหลยังเลยอยากกินน่ะ
น่าจะตักได้นะจะมีถังไหม
เอาเขาทิ้งถังไปแล้ว <laughs> เขาทิ้งถังไปแล้ว <laughs> หรือว่าเราต้องเอาเอาที่มันเป็นบล็อกหรือเปล่าเธอมีประตูใช่ไหมขอฝากประตูหน่อยเราอยากรู้อยากลองทุกคนเราต้องได้ริมรอง
เธอต่อไว้
อ่ะอ่ะเราต้องได้ริมรองเราต้องได้ริมรองขอริมรองน้ำผึ้งหน่อยน้ำต่อ
เออ
เราต้องเรียกว่าอะไรล่ะน้ำต่อเหรอ
ตีแล้วก็น้ำเออน้ำต่อ
<laughs> น่าเกลียดอ่ะเรียกน้ำผึ้งยังโอเคกว่าเรียกน้ำต่ออุ้ยเธอ
ระวังจะไหลลงนรกนะ
ว้าว อยากกินอยากกินขอ
ระวังไหลลงข้างๆนะเธอข้างล่างลง
ไอ้ไอ้ไม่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 ลึกไม่ลึกไม่ลึกว้า
ได้ไง เธอไม่อุดทางก่อนนะ
อ่าไหนเขาได้มาหนึ่งยวงแล้วอ้ายมันตีเขา
เขาตีให้เขาตีให้
เอ้ ยเอ้ยตีให้หน่อยไหนนี่เขาได้มายวงนึงเขาหิวโอ้ยกินได้
ไหนกินบ้างดิ
กินได้เลยอ้าวเขาเอามาแค่ยวงเดียวโถเอ้ยไม่บอก
อ๋อจะกินเป็นเนื้อเหรอ
ใช่ใช่มันไม่ได้เป็นน้ำนะมันเป็นแบบ
แต่ว่าน้ำก็ตักได้
มันจะทำเขาไหล เขาก็ว่าอาจจะใช่
ตักไปกินได้
ว้ายทุบผิด ผิดอันนี่ไม่ใช่
<laughs>
โอ้โห ทุกคน เต็ม
<chuckles>
เต็ม เต็มเต็มหนักเต็มหน่วย
เธอไม่ขุดรูข้างล่างก่อนอ่ะ
เต็มหนักเต็มหน่วยมากตอนนี้บอกเลย มันจะมีแบบ เอ่อ เต็มกับไม่เต็ม รู้สึกว่าจะกินแล้วก็ขึ้นแค่ครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งอะ อาหารครึ่งหนึ่ง แต่ทุกอย่างที่เรากินในนี้ก็ขึ้นแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นน่ะนะ
ก็ยังดีมีอาหารกินหลากหลาย แต่ทิ้งบล็อกนรกแล้วนะไม่สนใจไอ้บล็อกสวรรค์บล็อกชมพูทิ้งไปแล้ว
เออเออลองลองกินก่อน ลองกินก่อน
อุ้ย
ว้ายมันมาอีกแล้ว <chuckles>
อันนี้ขอมมันคือน้ำผึ้งเถอะ
ใช่ มันคือน้ำผึ้ง แล้วสรุปที่เราเจอนี่คือผึ้งใช่ไหม
มันคือรังมันคือรวงผึ้งเออรวงผึ้งรังผึ้งอ่ะ
นี่เธอมาเก็บตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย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 เอาแกติดบั๊ก
เออ ตาย <chuckles> เธอมาเก็บตรงนี้ไปด้วย
<laughs>
เออ ป่ะ เรากลับบ้านดีกว่าไหม
แต่จะบอกว่าน้ำผึ้งอ่ะของจริงพี่ไม่กินนะทุกคนพี่กินไม่ไหวแบบมันหวานแสบคอพี่เลยไม่กินไม่ชอบด้วย
อ้าย หวานจี๊ด หวานจี๊ด อ้าว ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ทางนี้ก็ออกได้นี่
อ้าว แล้วมันจะไปตรงไหน เรา เราต้องไปเดินกลับทางเดิมดิ เพราะไม่งั้นเราต้องต่อทางใหม่ เขาไม่มีบล็อกนะ ตามมาครับผม ตามทางทอชไป
ตามแล้วตามอยู่เราจะกลับแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ได้ของเยอะแล้วอะ
ใช่ใช่ของเต็มเลย เดี๋ยวเราไปแบบตกแต่งบ้านสักหน่อย ไป
ไปตักน้ำผึ้งปะล่ะ <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยว เธอตายไหมอะ ทีพีมา ทีพี โอ้ โอ๊
<laughs>
ย ไอ้ผึ้งมันกัด เธอก็ตกลงไปเลยอะ อุ้ย อุ้ย เขาว่าเธอตาย
อ่า
เออ กลับมาใหม่แล้ว โอเคนะ อุ้ย น่ากลัวเกิน ไอ้ผึ้งมันซุ่มโจมตีแบบนี้เลยอะ
โอ้โหตกใจเลยอ่ะโอ้โห
เข้าประตูนรกแล้วก็ทีพีมา
เราต้องหาว่าโกงแน่เลยใช่พี่โกง <chuckles>
<laughs> ไม่งั้นบอกเลยว่าของแบบหายเกลี้ยงอ่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะแต่งบ้านเลยดีกว่า เอารูปปั้น เอารูปปั้นหมู เทวดาหมูอยู่ข้างหน้า
อ่ะฮะ เอาทุกอย่างที่เขาเอามาให้เธอแล้วกันนะตกแต่งตามสบาย
เดี๋ยว เธอโยนไม่ของก็เต็ม
<chuckles> เดี๋ยวเธอก็เหลือเองแหละ
เออเดี๋ยวนะ แย่จริงๆ แย่จริงๆนี
อุ้ย ไอตั่วไฟมัน drop หนังมันมาด้วยเนี่ย
นี่
มันเป็นกิ้งก่าไฟเหรอเขาเพิ่งรู้
หรอ เขาก็ไม่รู้หรอก เฮ้ย เอาแต่งในบ้านด้วย แต่งในบ้านด้วย
อืมทิ้งไว้นอกบ้านแหละเดี๋ยวเคนก็เอาไปแต่งเองแหละ <chuckles>
เฮ้ย ทำงี้ได้ไงอ่ะ นี่ เอ้ย
ปักทอสด้วย
เดี๋ยว ตรงนี้มันมีไฟอยู่แล้ว
อ๋อ
จะปักท็อตใช่ไหมครับ โอ้โห โคตรสวยอะครับ
อุ้ย เออว่ะเท่ว่ะ
โอ้ย โคตรสวยอะครับ ได้อีกสองตัวก็ได้อีกมุมหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้
ไม่ได้จุดไม่ได้ไม่ติด
แล้วมันก็เหมือนจะติดอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว ไฟให้มัน <laughs> เธอออกนอกบ้านก่อนดิ เดี๋ยวมันติดลามบ้าน ไปลงน้ำ ไปลงน้ำ <laughs> นี่ต้องขึ้นบล็อกแล้วก็จุดดีๆเออ
ไม่ได้ มันไม่ได้ เราจุดแล้ว
อ้าวไม่ติดเหรอ
ใช่เนี่ย
ถ่านไฟเก่ายังครุง
อ๋อ เออไม่ติดข้างบนแทน
อ้าว
เฮ้ย เธอระวังไอ้นี่ติดบ้านนะ <chuckles> เดี๋ยวไฟนะ <chuckles>
เฮ้ย เราเปลี่ยนกระจกด้วยดีกว่าทุกคน อ้าว มองไม่เห็นเลยทีนี้
มีตัวอะไรตีบ้านอยู่
เธอไปจัดการ monster ดิ
ไหนอะ อุ๊ย โอ๊ย ๆ กระตุก อุ๊ย นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย อุ๊ย เจ็บๆ
กระจ
ๆ ๆ
กเพื่อความสวยงาม เราจะเพิ่มกระจกด้านข้างบ้าน
มีแม่มด มี Creeper เอือ
<laughs> รุนแรงจังอะครับ อุ๊ย กระจกก็สวยเปล่า
โอ๊ย Creeper Creeper
ไหน
Creeper ระเบิดต้นไม้พัง โอ้โฮ Creeper โคตรเยอะ เขาจะตายแล้วนี่หว่า เลือดเหลือดวงเดียว <laughs> ไป
กลับมา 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 ทำไมเราถึงนอนไม่ได้อะ โอ้ย
มันน่าจะไปคืนอะไรสักคืน
คืนแบบนี้ก็นอนไม่ได้ ว้าย เจอแมงมุมซุ่มโจมตี นี่แหละทุกคนประมาณนี้สำหรับการตกแต่งบ้านของเรา
ใช่ เดี๋ยวเราแต่งทีหลังได้นะครับ ส่วนวันเนี้ยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า monster มาบุกบ้านนะ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวมันจะยืดยาว
monster เพียบเลย
ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย